รักที่ไม่คาดหวัง ถ้าหากมีคำว่ารัก ก็ไม่ควรมีคำว่าเศร้า ทุกข์ ขมขื่น หรืออะไรก็ตามที่ทำให้รู้สึกไม่ดี รักควรมีแต่สิ่งดีๆให้กันและกัน สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นจากรัก แต่เกิดจากการคาดหวัง การคาดหวังจากความรักต่างหากที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ในความเป็นจริงแล้ว การคาดหวังมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ่งที่คาดหวังของคนสองคนมันไม่ตรงกัน ทุกคนคงจะนึกภาพออกกับการที่เราคาดหวังกับอีกฝ่าย แต่ดันไม่ตรงกับที่อีกฝ่ายคาดไว้ สิ่งนั้นมันก็หมดความหมาย คนที่ทำก็หมดกำลังใจ ทำตั้งเยอะแต่กลับไม่ได้อะไรตอบแทน คุณอาจจะเคยตั้งคำถามว่าทำไมเป็นฝ่ายให้แล้ว แต่ทำไมอีกฝ่ายไม่เป็นฝ่ายให้บ้าง โดยคุณอาจจะลืมไปว่าอีกฝ่ายก็ได้ให้คุณเหมือนกัน เพียงแต่สิ่งนั้นมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณคาดไว้ แต่มันก็อาจจะไม่มีความหมายกับคุณเลย นี่แหละคือการคาดหวัง คาดหวังว่าจะได้ดั่งใจ คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องให้ในสิ่งที่เราหวังว่าจะได้ แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังอยู่ดี เพราะเราคาดหวังมากเกินไป และปัญหาหลักๆคือ คนทั้งสองคนคิดไม่ตรงกัน รักไม่ต้องคาดหวัง ส่งผลให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากทำ เราจะไม่จำเป็นต้องหวังสิ่งตอบแทน ดังนั้น รับในสิ่งที่อีกฝ่ายให้เมื่อเขาอยากให้ โดยไม่ต้องเรียกร้อง และรักให้สุดหัวใจ โดยไม่มีคำว่าคาดหวัง